สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานะคะ ปลูกหอมบั่วเลยกันเนาะนะคะ วันนี้ได้ นะคะต้นนะคะหอมบั่วเลยนะคะ เดี๋ยวเราก่อนที่จะปลูกเราก็เตรียมดินนะคะ แล้วก็ ตัดเรียกว่าตัด ใบที่เหลืองๆออกก่อนนะคะ ก็ตัดรากด้วยนะคะเนี่ยตัดรากเลยนะคะ เพื่อที่เราจะลงดินนะคะ ก่อนที่เราจะลงดินเราก็รดน้ำในนะคะตะกร้าของเราก่อนนะคะ เพื่อที่จะนะคะไม่ให้น้ำนะคะ กับดินนะคะ ซึ่งจะมาทำให้ต้นหอมบั่วเลยของเราเน่าได้เนาะนะคะ ก่อนอื่นเราก็มา ตัดนะคะรากก่อนเนาะนะคะ มือจะไม่ค่อยสะอาดนะ เพราะว่าเมื่อกี้ควักดินมาเนาะ นะ เราก็ได้มาแล้วก็ลีๆออกนะคะ แบ่งๆออกเนาะนะคะ นี่ ตัดรากออกเลยนะคะ อันไหนที่ไม่สวยเราก็ตัดออกเลยนะคะ จะลงดินนะคะ ตัดรากเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะงอกใหม่นะคะ อาจจะใส่นะคะ ตะกร้าละ5ต้นนะคะ กันเลยนะคะ มาใกล้ๆ จะเห็นหรือเปล่าเนาะนะคะ พอดีกล้องนะคะ มีได้แค่นี้นะ ตะกร้าหนึ่งจะใส่5ต้นนะคะ5ต้น ข้างๆนี่ก็จะเป็น4นะคะ แล้วก็ตรงกลาง1ต้นเนาะนะคะ ตาก ปลูกเสร็จแล้วก็เอาไว้กลางแดดเลยนะคะ เพราะว่าต้นหอมก็จะชอบแสงแดดเนาะแดดนะ ปลูกใส่แดดได้เลยนะ พอดีไม่มีฟางเนาะ เราก็ใช้ใบสนนะ ใบสนแล้วก็ใบไผ่นะคะ นี่ที่นี่เราก็ออก โอเคนะคะ เสร็จไปแล้ว1ตะกร้านะคะ สวยไหมเอ่ยนะคะ นี่ก็จะ ที่ปลูกแล้วนะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะอัปเดตให้ทุกๆท่านได้รับชมเนาะนะ